ถวายเครื่องสังเวยเจ้าที่เจ้าทางดั้งเดิมปุมมเทวาลุกเทวาปุกสเทวา นะที่เคยอยู่ณสถานที่ตรงนี้เราจะมาทำอาคารบ้านเรือน จะขออนุญาตก็ก่อนคนอยู่อาศัยก็จะได้สบายใจ นะคนที่เป็นเจ้าของก็จะได้เจริญรุ่งเรืองสมบูรณ์พูนผล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ และลูกบ้านทุกท่านที่มาชุมนุมสโมสรสันนิบาตณมงคลพิธีแห่งนี้ ทุกผู้ทุกคนให้ดำรงสถิตสถาพรพร้อมด้วยสรรพนิกรบริวารยศ ให้ปรากฏเกียรติคุณให้เจริญสุนทรอำนาจให้ปราศจากสิ่งสัพพทุกโศกนิราชโลกนฤภัยสัพพะอุปัตวันตรายใดๆอย่าแผ่ว สัพพันตรายเร่งแคล้วคลาดเคลื่อนเบื้องบทกระสายโสติเทินโสติชัยยะมังคละสิทธิ
น้องโอมกับแม่โอเล่แล้วก็ป้าเฉลานะคะ เป็นลูกค้าที่จองบ้านตั้งแต่ยังไม่เห็นอะไรเลยเนาะแต่ได้ไปดูบ้านตัวอย่างของเฟสหนึ่งนะคะ อยากทราบความประทับใจว่าทำไมถึงมาเลือกบ้านของโครงการธารารัฐคะ
อ่าถ้าหนูอย่างแรกเลยนะคะเซลล์แล้วก็
พี่ลาเต้
บุคคลแล้วก็พี่เทย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
ค่ะ
เข้ามาดูบ้านก็คือสวยชอบแล้วก็ตรงปกมาก
ได้มาชมบ้านตัวอย่างแล้วแบบพอได้เห็นบ้านข้างในคือตอบโจทย์มินิมอลอุปกรณ์หรือเฟอร์นิเจอร์หรือของตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นแล้วก็ประทับใจ
ว้าว
ว้าวเลยใช่ค่ะ